ฉันชื่อนพดาราฉันเป็นแม่ของหนู
เด็กคนนั้นมันจะต้องโกหกมันจะต้องไม่ใช่ตัวจริง
ฉันขอรับรองว่าเธอคือพเยียศิวาวงศ์
ถ้ามันรู้ว่ากอย่ายังไม่ตายเนี่ยมันต้องกลับมาเล่นงานกอย่าอีกแน่ๆเลยวะ
ต้องเป็นคนเดียวกันแน่ๆทำไมเขาต้องแกล้งเป็นจำผมไม่ได้
ฉันเคยทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือเปล่าคุณถึงได้เกลียดฉันขนาดนี้
พี่สัญญาค่ะพี่จะไม่ทิ้งคุณแม่ไปไหนอีก
หลังจากที่ละครเรื่องแผนรักแผนร้ายออกอากาศไปไม่กี่ตอนทำให้มีคนพูดถึงเรื่องราวในละครที่เปิดตัวได้อย่างน่าติดตามบวกกับเพลงประกอบละครที่ได้เสียงเพราะๆของพี่คิวสุวีระมาถ่ายทอดได้อย่างน่าฟังกับเพลงไว้ใจฉันได้เสมอทำให้ยิ่งได้ใจคอละครและคอเพลงให้ยิ่งอินกันเข้าไปใหญ่
จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างๆเธอยังยืนยันว่าฉันจะอยู่หากเธอมองใครไม่เจอ ไม่มีแผนร้ายใดๆอยากบอกว่าเธอไว้ใจฉันได้เสมอ
เพลงนี้ก็ไม่ได้ร้องง่ายด้วยครับแล้วก็มันเป็นแนวหรือเป็นสไตล์ที่คนอาจจะไม่เคยได้ยินผมร้องอาจจะคิดว่าผมจะต้องแบบ ร็อกตลอดหรือว่าอะไรตลอดหรืออะไรเงี้ยแต่เพลงนี้มันก็เพราะดีเฮ้ยแต่เราจะร้องได้เหรอจะไหวหรือเปล่าจะเป็นสไตล์เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอมาถึงลองค่อยๆไปค่อยๆไปก็รู้สึกว่าชอบมันอินกับเพลงไปแล้วครับมันอบอวลไปด้วยความเป็นละครอะบอกไม่ถูกครับก็ต้องลองฟังกันดู
ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างๆเธอยังยืนยันว่าฉันจะอยู่หากเธอมองใครไม่เจอ ไม่มีแผนร้ายใดๆอยากบอกว่าเธอไว้ใจฉันได้เสมอ